สวัสดีค่ะ ชุมชนคนหางานค่ะ ไม่อยากพลาดข่าวสารงานใหม่ๆอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ วันนี้มาพร้อมกับตำแหน่งพนักงานฝ่ายผลิตค่ะ ที่ Standard Can ไม่จำกัดวุฒินะคะงานนี้รายได้กว่า 10,000 บาทต่อเดือนค่ะ บริษัท Standard Can ค่ะ เปิดรับสมัครพนักงานฝ่ายผลิตเพศชายด่วนนะคะ โดยตำแหน่งที่เปิดรับสมัครค่ะ คือช่างคุมเครื่องจักรแล้วก็ช่างซ่อมบำรุงเครื่องจักรนะคะ โดยไม่จำกัดวุฒิค่ะ ทำงานเป็นกะได้ 8-12 ชั่วโมง เคยคุมเครื่องจักรหรือทำงานฝ่ายผลิตมาก่อนนะคะ ในรายการผลิตค่ะ มีความร้อนมาก ถ้ามีประสบการณ์ทำงานด้านความร้อนจะพิจารณาเป็นพิเศษค่ะ สำหรับสวัสดิการแล้วก็ค่าจ้างนะคะ ค่าจ้างรายเดือนมากกว่า 11,000 บาทค่ะ มีเบี้ยขยันเป็นขั้นบันไดนะคะ 400 บาท 500 บาท 600 บาท 700 บาทต่อเดือนค่ะ ค่าโบนัสรายเดือนสูงสุดเดือนละ 1,000 บาทค่ะ ปรับประเมินผลประจำปี 2 ครั้งค่ะ ลากิจได้รับค่าจ้าง 6 วันต่อปี ลาพักร้อน 6 วันต่อปี แล้วก็มีลาอื่นๆอีกนะคะ มีรถรับส่งพนักงานค่ะ สายเทพารักษ์เคหะสำโรง มีทุนการศึกษาลูกพนักงานปีละ 2 ครั้งนะคะ ประถมถึงปริญญาโท แล้วก็มีสวัสดิการอื่นๆค่ะ เพื่อนๆที่สนใจนะคะ เตรียมเอกสารพร้อมเข้าไปสมัครแล้วก็สัมภาษณ์ได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ ช่วงเช้ารับเอกสารตอน 9 โมงนะคะ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ โทรได้ที่เบอร์ 0657166135 ค่ะ ฝ่ายบุคคลนะคะ บริษัทตั้งอยู่เลขที่ 219 219/9 ค่ะ กิโลเมตรที่ 14 หมู่ที่ 11 ถนนเทพารักษ์ ตำบลบางพลีใหญ่ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการค่ะ ถ้าสนใจงานนี้ก็เตรียมเอกสารเข้าไปสมัครกันได้เลยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่กำลังมองหางานกันอยู่ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ